เกมสู้
มันจะมากับเราตีหนึ่ง
ไม่มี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 ใจร่มๆไม่มี
ใช่เหรอพี่บินข้างเราเลยเนี่ย <laughs> ผมเอาตรงไหนดีตรงที่ผมมามีเกาะไหมเนี่ย
敵が近くに着地したわ。
เฮ้ยไม่มี <laughs> ตายละ
私の魅力に逆らえないのね。
Can I have some gun?
นี่ไงต่อยกูเหรอ
ผมปิดงานให้
เฮ้ย
リロード中よ。
พี่ไม่มีกระสุน
อะไรอ่ะ
โอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะ
攻撃されてる。
ผมชาร์จเลยแล้วกัน
ถูกพี่ไม่มีกระสุน
พี่ต้องการกระสุนของอะไร
ป้อมลงไงวะเนี่ย
敵を倒した。
นี่ไง นี่ปาระเบิดเลยเป็นไง
敵を片付けたわ。
เฮ้ยมีใครยิงไล่หลังเราเมื่อกี้
อ้าม
リロード中。
ไม่มีไม่มี
นี่ไง ตายไปเลยแต่เดี๋ยวไปแวะ airdrop ก่อนได้
มัน
あっちで何か見つかるかしら。
ไหมผมอยากได้ Sentinel ทองมากเลย
ได้ได้
พี่กู๊ดวินพี่ไม่ปั๊ม
新しいキルリー
โอ้ยคนคน
เกาะ ปั๊ม
ダー。
คน
เกาะปั๊มเลือด
早く会いたいわ。
คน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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลืมครับ
เฮ้ยเขาต้องไปเอา Sentinel แน่เลย
เฮ้ยมันเอา Sentinel มันเอา Sentinel จริง
ไม่ เอาปืนฉันคืนมา มันสลักชื่อฉันไว้แล้ว
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
<laughs> ก็ได้นะพี่จังหวะที่เขากำลังอิ่มอร่อยกับ
เอาเลยเปล่า
airdrop
มีคนช้ามีคนช้ามีคนช้า
ไม่ผมตัวลวงให้อยู่ไง
เราจะสวบหลังเขา ผมขึ้นตึกนี้
あそこで合流するわよ。ジャンプドライブを
เก็บแล้วนี่
チャンピオンが
เฮ้ยเอ้าใต้เท้าผมมี
撃たれてる。
โอ้ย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 
เฮ้ยมันพุ่งขึ้นเลยวะ
เฮ้ยว้ามาหาผม เฮ้ยเขาว้ามาหาผม
โดดลงนี่ครับ
เฮ้ยเฮีย
ใช่เอ๋ตัวเอง น็อกไปหนึ่งครับ
สวย
ตัวที่น็อกเป็นมิลาช เฮ้ยสวัสดีครับแอดน็อกครับผม
ล็อกอีกหนึ่งครับ
ฟิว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 เจ็บมาก
ที่ไหน
気をつけて、こっちに敵がいる。
เหลือประมาณ50 หน่วยครับ HP
レベルアップしたわ。
พี่หาทางขึ้นไม่เจอ
ดาดฟ้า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 
何？敵を発見。
สวยครับ
จะไปหา
ชื่อไหนวะ
あら、
ไม่แน่ใจผมเห็นกระโดดลงมาข้างล่าง
หลังคา
อ้าวอยู่นี่
นี่เห็นวะแถวๆนี้
ไกลสัตว์ ตึก
敵を発見。
บนตึกเหรอ
อ้าว
กายมันทำทรงกายมันทำทรงได้ยินเฉย
อ่ะเห็นอยู่ในบ้าน
あっちに敵が見える。
ๆโอเค
ให้ผมรอก่อนดีกว่าเดี๋ยวเพื่อพี่ป้อมมีสลิง อ๋อนี่ไงบ้านนี้ไง
ไหนวะ
เหมือนจะสองทีมยิงกันอยู่
นี่อ่ะ เนี่ย อีกทีนึงอยู่นี่อีกทีนึงอยู่นี่ พี่ป้อมสลิงไปเนี่ย
กี่เนี่ย300 เมตรเลยเหรอโอ้บ้าไกลจังวะ
ถึงปะ หรือว่าจะสลิง เฮ้ยอย่าต่อย
敵のシールドを割ったわ。
ก่อแตกหนึ่งตัว
ปะ
โอ้ไกลไปผมกำลังตามหลังไปครับ
เนี่ยหน่วยสวานหน่วยสวานมาแล้ว
リロード中よ。
ที่ประตูเลยอะ
หน่วยสวานมาแล้วครับ ไม่มารู้ตัววะ
ก็น่า
เฮ้ยไกลตกตึก พี่ไกลตกตึก
<laughs>
攻撃中。ああ、ケアパッケージが来る。
บังกะลอตึกนี้ก่อแตก
ほら、誕生日プレゼントよ。見つかった。撃たれてる。
เฮ้ยมันอะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่ดีเลยลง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 
ไกลตกตึก
ลงได้นะ
มันอยู่ชั้นสาม
เฮ้ยเอ้าอันนี้นึกว่าเพื่อนเดี๋ยว <laughs> เอ้า <laughs> มาตอนไหนเนี่ย
ไปเล่นตึกนู้นด้วยแบบ
โอ้ยเยอะมากตรงผมครบ
ตรงนี้ไม่ดีเลยวะ
เลย 4 คน โหวิ่งมาด้วยกันเมื่อกี้นึกว่าเพื่อนเลย <laughs> เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
กลับมาไอ้พิบัติ
เฮ้ย
<laughs> ชุบแบบนี้เลยเหรอขอบคุณ
เอาเรื่อง
อย่าอู้อย่าอู้นานเนี่ยใคร
ครับ <laughs>
อย่าอู้นาน
ทีมเขาเล่นกันหลายคนสี่คน
โอ้โห
เขาตึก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 
ตรงนี้มัน บรรลุมตุ้ม
ไม่ได้ขึ้นตึกไม่ดี
ล้มหนึ่ง
ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เฮ้ยมองใครเนี่ย
ไอคนที่ยิงผมมันอยู่ไหน
ชั้นสามชั้นสาม
ก่อแตกแล้ว เฮ้ยเจ็บมาก ไปไหนตายไป
เอ๋ ไหนวะอ๋อนี่เหรอ
อุ้ย
ตรงนี้ก็มี
เฮ้ย
เออเล่นนี่ทำไม่ได้
เนี่ยเล่นนี่ก็ได้นะ เฮ้ยคนพี่
อืม
คานไปคานไปคานไปมี อยู่ข้าง
เราอยู่ใน
ผมได้ยินเสียงออก
บนเลย
วงอยู่แล้วนี่ไม่เป็นไรหรอก
ขึ้นข้างบน อ่ะเห็นนั่งซุ่มอยู่ผม
あっちに敵がいる。
เฮ้ยใครเดินใครวิ่งวะ
ยิงได้นะ ผมยิงได้นะ
อ่ะยิงยิงดิ
เฮ้ยมันขยับออกไปแล้วโหแย่ยัง
นี่ไง
ไล่ลายล้ม 132ไล่ลายล้มครับ
ล้ม ล้มหนึ่ง
敵がダウン。
ไล่ลายอยู่ข้างบนล้มแล้ว
ล้มครับ
โอเค เพื่อนเจ้าอยู่ไหนรายงานตัวมา
นู่น
ข้างล่างนั้นสนุกสนานมากเลย
ป่าครับ
อุ้ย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 
狙われてる。フェニックスキットで回復中。
มีสไนป์อยู่แถวนั้นนะ
ครับผมปั๊ม Phoenix Kit สักครู่อะ
เฮ้ยมีเสียงเลย
นี่ นี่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 เห็นปะเห็นปะใครยิงได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
見つかった。待って、シールドをリチャージする。リロード中よ。リングは近い。閉鎖まで残り1分。ダメ。いいよ。
อุ้ย
シールドをリチャージする。
อุ้ยกูล้มเมียเอ้ยมันล้มไปแล้วตัวหนึ่งปีนขึ้นไปยิงต่อได้เลยใครมี snipe อ่ะฮัลโหล
リングが閉じるまで45 秒。パワーあるけど。
ผม
การติการติการติ
นี่ปีนตรงนี้ได้เลยมุมดีมุมดี
大丈夫。さあ。
ไม่ใช่ตรงนั้นดิตู่นั่น
ไม่ผมยิงได้มุมนี้ผมยิงได้
ล้ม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  ล้มแตก
อ๋อมันโดนข้างใต้ละ
แตกล้ม
ตรงนี้ไกลๆมีเฮ้ยหลังเข้าเรา
เฮ้ยหลังหลังหลังเข้า
あっちに敵がいる。
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวท้ายตัวท้ายเหมือน
攻撃されてるわ。
ตรงนี้ยิงผม
あっちに敵がいる。シールドをリチャージしてるところよ。
วงมาวะ
ไม่มาไม่มา
วงวงวง
シールドをリチャージする。
ไม่มาไม่มา
シールドをリチャージする。
นี่นี่
กลาง ได้ปะเข้าวงอยู่ปะ
เข้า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  เฮ้ยเนี่ย
ผมรอยิงตรงนี้อยู่
あっちを見張ってるわ。
ล้ม
โอ้ยเหี้ย
敵のシール
อ๋อสองที่สุดท้ายแล้วนี่
ใส่บุกเลยปะบุกบุกเลยนะ
ド。誰かここを通る。
โอ้เหี้ย
พี่โค้ดระวัง
リロード中。
โอเคผมยิงโดนทิ้งอะ
คอแตกคนหนึ่ง
ออฟเทนล้มครับ
シールドリチャージ中。
ผมเข้าตรงนี้นะ
他を行きましょう。
สวัสดีครับทุกคน
สวย <laughs> มีคนไล่ต่อย <laughs> เฮ้ยทำไมผมโยนอีโมดกับเขาไม่ได้ แย่จัง
エーペックスのチャンピオンとなりました。
ไม่ต่อยแม่งเลย เฮ้ยไม่มากพอ
ตู้ตูน
อืม
ตูนมันหกดิตูน
เฮ้ยคุณแบบ คุณฟุกจัดเลยว่ะ